มาดูดอกไม้หอมๆกันค่ะ แก้วนะคะหอมมาก หอมแรงจากหลังบ้านไปหน้าบ้านเลยนะคะ ใครที่ชอบความหอมหรืออยากได้แนวรั้วสวยๆนะคะ แนะนำเป็นแก้วหิมาลัยนะคะ เอาไว้ไหว้พระก็ได้ตัดไหว้พระนะคะ สวยมากดอกดกสุดๆเลย ต้นนี้อายุประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ สูงประมาณเมตรยี่นะคะ ประมาณเมตรยี่สิบ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ดอกดกตั้งแต่ด้านล่างเลยนะคะ ดอกดก ดูดอกตั้งแต่ด้านล่างเลย ยันด้านบนเลยนะคะ ดกมากนี่ยังกำลังแบบจะแตกช่อดอกออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ใครที่ตามหาแก้วนะคะ แนะนำแก้วหิมาลัยนะคะ หอมฟินมากๆ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะ นี่ค่ะ ช่อดอกสวยมากด้วยนะคะหอมมากเลย ปลูกง่ายนะคะ สำหรับมือใหม่แนะนำเลยนะคะ ใครที่มองหาดอกไม้พันหอม ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลย สวยมากค่ะ